มันก็คนละมุม
อ๋อ น้องลิลลี่เหงียน
อ๋อ
กับพี่ปู
ตกลงเขาเลิกแล้ววันนี้ไม่ไปไกล่เกลี่ยแล้วนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่
ค่ะ ใช่ วันนี้วันที่ 16
วันที่ 16 ฟังดูเห็นว่าเมื่อวานนี้ตกลงว่านี้ไม่ไปแล้วนะ
ข่าวอยู่เหมือนกัน ค่ะ
ไม่ไกล่เกลี่ยแล้วยกเลิกการเจรจาปู มัณฑนาหลังจากถูกแจ้งความกลับอันนี้ฝั่งลูกหมีบอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณลูกหมีให้คนสนิทแจ้งยกเลิกหมายที่จะเดินทางไปไกล่เกลี่ยกับคุณปู
อืม
โดยมีข้อความบอกว่าขออนุญาตแจ้งยกเลิกการเดินทางไปสน.ทองหล่อของคุณลูกหมีในวันนี้
อืม ครับ
เนื่องจากทางทีมทนายเจ้าหนี้แจ้งว่าลูกหนี้ได้แจ้งความกลับเจ้าหนี้ในข้อหาดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนด ก็คือฝั่งของคุณปูแจ้งความกลับคุณลูกหมีใช่ไหมคะ
อืม อืม
ดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนด แล้วก็มีข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
อืม
ดังนั้นคุณลูกหมีจึงขอยกเลิกการเดินทางไปสน.ค่ะ
อ้าว
ในขณะที่ฝั่งของคุณปู มัณฑนาก็ให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์แจ้งกับสื่อมวลชนว่า หลังจากที่ฝ่ายคุณลูกหมี คุณลิลลี่ และก็ทนายกุ้งแถลงข่าวไปที่ช่อง 8 เมื่อบ่ายเมื่อวาน ทางทีมคุณปูคิดว่าไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องไปไกล่เกลี่ยกันอีก ไปเจอกันในศาลเลย แล้วความจริงจะได้ปรากฏ แล้วก็ส่งภาพตอนที่สนิทสนมกันดีกับทางคุณลูกหมี แล้วก็คุณลิลลี่มาให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ดูด้วย
อย่างนั้นเหรอ ไหนอ่ะ อ๋อ
ตอนตีกอล์ฟใช่ไหมคะ
ผมไม่ได้คุ้นเคยกับคุณลิลลี่ ได้ข่าวตอนนี้ฮอตนะ
ค่ะ
ใช่ไหม ลิลลี่อ่ะ เดี๋ยวจะได้มาให้แนะนำตัวเอง กับแฟนกรรมกรข่าวคุยนอกจอคิดอะไรกัน ใช่ไหม
คุณลิลลี่
อ้าวท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่อยๆไปรอสักนิดหนึ่ง